โขงกำลังสวยเลยอ่ะ อย่าเปิดมันแสงไม่สวย เอาเปิดได้แล้วลูก โขงกำลังสวยโอ้โหตาหนางามงามตอนนี้ หน้าสวยมาก เออ ธรรมชาติดูดูฝั่งลาวสิ แสงเอ้ามันคือบ้านคนหน่อยถ้าฝั่งลาว
นู่นฝั่งเรา
เออ นี่ดูถนนคนเดินไม่ใช่ถนนเดินถนนออกกำลังกาย
เฮียบาสถ่ายให้หน่อย
อ่ะ
อย่าบังหงุดหงิดนะเฮียบาส
แล้วก็ไปหน้าบ้านนิดนึงนะลูกอุ้ยอิ่มมากท้องก็ใหญ่โยเลยอ่ะ เอาคนลาวบอกกัน
วิดีโอเหรอ
อยู่ในเรือ เขามีกิจกรรม
เอาใหม่
เอาถ่ายมัน ถ่ายภาพนิ่งให้ด้วยนะ หน้ากำลังสวย ที่ปิดไฟสวยกว่า ปิดไหม
ไม่ต้อง
อ่า อ่ะตาถอยออกไปใครเดียวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืม
ถ่ายให้เห็นแสงของเรา ฝั่งโขง เมื่อยามฟ้าแรง นี่วิดีโอหรือภาพธรรมดา
ทั้งวิดีโอทั้งภาพ
เออถ่ายไปเดินไปข้างหน้าหน่อยลูกสักน้อยหนึ่ง
ไปชมที่เขาขายของ
เออแล้วก็ถ่ายมานะเดี๋ยวแม่จะปิดไฟตรงนี้ไว้แล้วค่อยมาเปิดทีหลัง ปิดให้หน่อยลูก
ปิดไฟก่อนเด้อ
เออเข้ามาเดี๋ยวแม่เปิดไฟรอ
บรรยากาศห้องพักนะครับ นี่ถนนคนเดิน ถนนคนเดินหน้าที่พัก บรรยากาศยามค่ำ มีข้าวจี บรรยากาศ เราจะไปฝั่งริมโขงกันต่อ
กลับบ้านใช่ไหมกัน บายบาย คิดถึงนะเดี๋ยวกลับบ้านแล้วจะพามา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทางนี้ก็มี นี่ถนนคนเดินใช่ไหม ในถนนออกกำลังกาย
บรรยากาศริมแม่น้ำโขงยามค่ำคืน ว้าว
เซโน
ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะครับ
ต้องห้องเพลงเซโนเลยบอก ก็เขาพูดเซโนไม่ใช่เหรอ
มัน
ขึ้นมาหน่อยลูก อ่ะเปิดเลยสวยนะ เออเห็นไหม ตอนนี้ทุ่มหนึ่งเหรอ
ทุ่มหนึ่ง
เออสวย ขอให้แสงมัน ตกกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวเราไปเดิน แต่แต่ เซโนเห็นไหม
เขาห้องอยู่ใส่
ในเรือมั้ง
อยู่ฟังเขาคุณบอก
ดูนี่เราจะต้องมาเล่นอ่างในข้างหลังไหม
สังชีพ
เออสั่งธรรมดา
ปีกรีสอร์ท
สวยนะ แต่ฝั่งลาว แต่ก็ใช้ได้อยู่นะ
มันดูฝั่งลาวเหรอเมื่อกี้ว่า
ฝั่งลาว
ที่เขาห้องนี่บอก
นี่ฝั่งไทยเรานี่ไง
เซโน
แล้วมันก็มีคนแอบขึ้นมาได้ดิ
แม่หน่อยพายางเบิงหลังจากใส่บาตรเสร็จนะคะ เราจะเดินไปเรื่อยๆก่อน มันก็เป็นทางงานทะลุได้หมดเลยจ้ะเส้น แต่ตลาด บ่ปานใดแล้วก็ ยังบ่ได้กินจิกเอ่อบ่ได้กินปลาท่องโกยัดใส่ค่ะเพราะว่าร้านบ่เปิดเนาะ มันเป็นวันธรรมดาคนก็จะบ่ค่อยหลาย เมื่อคืนแม่หน่อยซื้อ เบียร์ทาง เบียร์วุ่นบ่ ซีมเบิงขวดนึง แล้วก็ไปนวด
เอากางเกงมาขึ้น เชียงคาน ไทยไทย
หายหาย ไป นั่นอย่างคือประภาพนิ่งบ่คะหันมายิ้มใส่คะ
ใส่ซอยที่ห่า
พูนไปอีกข้างหน้าน่ะนะ
ซอยอยู่ที่เบิก
เลยย่ายนั่งน่ะนะตรงย่ายนั่งนะ
โอ้ เราอยู่ซอยที่เท่าไหร่ ประตูใหม่นะ เชียงคานริเวอร์วอล์ก เนี่ยร้านสวย
โรตีผีตะโขนบาสไม่ได้ชิมเลยเมื่อคืน โรตีผีตะโขน
อยู่ใส่ละมองกิน
ไหนอะก็ถึงนะ
เอาสิไปกิน ข้าวกันเหรอ เอาอ่ะไม่นอนด้วย อ่ะ พี่ตะโขนค่ะพี่ตะโขน พี่ตะโขน
ระวังรถสามล้อนะคะ
ใช่โอ้เจอสามล้อด้วย ย่าน
ทางยางเรามากินข้าวต้มพี่น้อง
ย่านพ่อใหญ่ใจแดง
กินข้าวต้มกินโจ๊ก
ย่านจนประกล้าออกมาสุดแหละ อืม เราก็มาก็นั่งกินเหล้ากันนะ โอ้ยพี่สกายแล้วไทยรูปเนี่ย งานมาทายตั้งแต่เห็นอยู่รถเห็น โอ้ยไหลไหลลงเลย
หนึ่ง
เป็นพระธรรมยุทธ์ไทยกับมันเลย เพื่อนก็มาเรื่อยๆเลยเนาะ เห็นพระ
ฉากข้างหลัง
โอ้สันติอโศก
อืม ก่อนกินจ้า เดี๋ยวเบิ่งวิว
ทำไมไม่กินข้างนอก มันเราไม่อ่อน เอาข้างนอกตัวมาเลย
นี่แหละ
คุณบราส ขยาย